อะไรนะไหม
อีงอยจาง
มีงอยช้างมันมีแซงกันใช่ไหม
เออ มันมีแซงมันอีงอยนัว
มันบินไม่อ๋อมีจะบินได้
มันมอยปีกมัน
อ๋อมันคลานใช่ไหม
มันกล้านอย่างเดียว
เฮ้ยแต่เด็กอะไม้หน้าบ้านแถวนี้เหรอ
ยัง
<laughs> ไม่อ่อนเน้น
ไม่ไม่สังเกตไม่รู้มันยังหรือ
อืมไม่ผมปกติผมเก็บยางตัดยางเริ่มเบื่อผมไม่ใจอ่อนเน้น
ไม่สังเกตมันนี่
เมื่อเมื่อในตัวนั้นแต่อยู่บนเข้าแต่เด็กกันตัวเป็นคล้ายๆกาบตัวเย็นๆนะ ไหนว่าไม่เลยอะแต่นั้น
โอ้ อันนี้แหละ
เออนะ แต่เด็กมันลงมาจากเที่ยว
เออ
เนี่ยครับตัว
แต่ว่าเมย์ก็ไม่รู้ว่ามันนี่เป็นปีกไม้แบบเนี้ย
นี่ ตัวเต่าเต่านิ้วนะ
อืม
โอ้เลยโอ้ตัวบ้านนิ้วหลาลูก
ไม่รู้มันนี่เป็นปีกไม้เมย์ก็ไม่รู้อะไรแบบเนี้ย
มันมวนไหม
ไม่มันเลยแบบเนี้ยมันนี่ยึดยึดกันยึด
เขาเดินเลย อ๋อเดินวนมันง่ายกินเลยนี่กินใบไม้ด้วยนะมัน
กินใบไม้ปลูกกินอะไรกันมา
เพราะว่านี่มันมัน มันน่าจะเป็นเป็นนั่นไหม เป็นตัวไหมไหมตอนนี้มันบินไหมเป็นผีเสื้อไหม
แต่เมย์ว่าน่าจะเป็นไปต่ำของพี่เสื้อดำๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปหาข้อมูลไหม
อะไรยุ่ง
ก็อย่าดีอย่าดี
แต่เมย์ว่ามันมันตรงไปต่ำนองนั่นแหละมันนี่เป็นแบบนี้โยกหรือนะ
โอ้ยตัวย่อยมากเลย
อ๋อเลยเลยมัน
ไม่โอนเว้นนี่
มันเล่นทีละ
ไม่จริงไม่โอนนี่จริง
อ่ะ
น่าสนใจ
เนื้อตรงหน้าแล้วตัดเอาตัดยางนี่
อ๋อนวดมันไหวห้านู่นห้านี่ข้างหน้ามัน โอ้ยาวเลยเกิน ยาวมากเลย ยาวมากยาวมาก โอเคนะ